คุณกำลังรับฟัง CMU Podcast โดยศูนย์สื่อสารองค์กรและนักศึกษาเก่าสัมพันธ์ ร่วมกับสถาบันภาษามหาวิทยาลัยเชียงใหม่ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ CMU Podcast ค่ะ วันนี้นะคะมีเรื่องของความร่วมมือมาฝากท่านผู้ฟังกันนะคะ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่จับมือ 7 มหาวิทยาลัยวิจัยไทย ลงนามบันทึกความเข้าใจ เครือข่ายพันธมิตรมหาวิทยาลัยเพื่อการวิจัย Research University Network ค่ะ เครือข่ายพันธมิตรมหาวิทยาลัยเพื่อการวิจัย หรือว่า RUN นะคะ Research University Network เนี่ยประกอบไปด้วย มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย มหาวิทยาลัยขอนแก่น มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยนเรศวร มหาวิทยาลัยมหิดล และมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ค่ะ โดยได้ร่วมลงนามบันทึกความเข้าใจ เครือข่ายพันธมิตรมหาวิทยาลัยเพื่อการวิจัยในระยะที่ 3 ซึ่งเกิดขึ้นนะคะในวันที่ 19 กุมภาพันธ์ 2566 ที่ผ่านมานี้ค่ะ ณ อุทยานวิทยาศาสตร์ภาคเหนือจังหวัดเชียงใหม่ ในการบันทึกความเข้าใจในครั้งนี้นะคะ ก็มีอธิการบดีและผู้แทนอธิการบดีของมหาวิทยาลัยในเครือข่าย RUN นะคะ เข้าร่วมในการบันทึกความเข้าใจในครั้งนี้ค่ะ เพื่อเป็นการตอกย้ำให้เห็นถึงความสำเร็จของการดำเนินงานของเครือข่าย RUN ในช่วงเวลาที่ผ่านมากว่า 8 ปีนะคะ ก็เริ่มกันตั้งแต่ 2558 ไปจนถึง 2566 นี้ค่ะ ภายใต้แนวคิดด้วยความจริงใจ ความเท่าเทียม และมุ่งสู่ความเป็นเลิศ หรือว่า sincerely equally และ excellently ค่ะ หรือว่าจะเรียกสั้นๆว่า sexy way ก็ได้นะคะ ซึ่งเป็นมิติใหม่ของการวิจัยและต้นแบบให้แก่ประเทศอื่นๆทั่วโลก ที่ว่ามหาวิทยาลัยควรมีการทำงานร่วมกัน ให้เป็นกิจกรรมที่ทำได้จริง ดังเช่นตัวอย่างของการรวมตัวเป็นเครือข่าย RUN ครั้งนี้ค่ะ สำหรับ RUN หรือว่า Research University Network นะคะ ก็เกิดขึ้นเพื่อเป็นการเสริมสร้างความเข้มแข็งในการวิจัย พัฒนาศักยภาพ สร้างขีดความสามารถทางการศึกษา การวิจัย และพัฒนาประเทศสู่ภูมิภาค โดยสร้างงานวิจัยจากโจทย์วิจัยที่มีความสำคัญต่อประเทศ ภูมิภาคและของโลกเป็นตัวตั้งค่ะ ด้วยความมุ่งมั่นที่ว่างานวิจัยดังกล่าวจะสามารถตอบสนอง และเป็นแนวทางการแก้ไขปัญหาในอนาคตได้ อีกทั้งยังเป็นศูนย์กลางของการสร้างองค์ความรู้และก็นวัตกรรม เพื่อการพัฒนาประเทศและภูมิภาคอาเซียน ซึ่งจะอยู่ภายใต้กรอบแนวคิดความร่วมมือร่วมกันนะคะ ก็คือการแบ่งปันทรัพยากรในการวิจัย โดยเครือข่ายพันธมิตรมหาวิทยาลัยเพื่อการวิจัยก็จะมุ่งพัฒนางานวิจัยใน 6 คลัสเตอร์ค่ะ ได้แก่ พลังงาน อาหารและน้ำ การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ วัสดุศาสตร์ สุขภาพ และอาเซียนศึกษานะคะ มีการแบ่งปันทรัพยากรในการวิจัย ทั้งอาจารย์และนักวิจัย นิสิตนักศึกษาทุกระดับไปจนถึงหลังปริญญาเอกเลยค่ะ รวมถึงเครื่องมือการวิจัย การแลกเปลี่ยนประสบการณ์และการบริหารงานวิจัย และจะมีการร่วมกันสร้างโครงการวิจัย และวิเคราะห์ปัญหางานวิจัยร่วมกันอีกด้วยค่ะ ติดตามรับฟังเรื่องราวที่น่าสนใจจากมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ที่นี่ CMU Podcast